สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการถ่ายภาพแบบมือโปรหรือ professional ของกล้องในเครื่อง vivo อ่านี่เราอยู่ใน vivo แซด เจ็ด เอ็กซ์ เขามีฟังก์ชันแบบมือโปร เอาไว้ทำไม เอาไว้ทำไม อ๋อเอาไว้คุณปรับแต่ง เหมือนกล้องอ่ะเออมันลักษณะคล้ายๆกล้องอ่ะแต่มันไม่ถึงขนาดที่จะที่ที่จะเป็นแบบโอ้โหพี่ซื้อกล้องมาตัวเป็นแสนอะไรเงี้ยให้มันได้ได้อย่างนั้น no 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 คือปรับได้บ้างเออมันไม่ถึงขนาดพี่นี่มือถือนะพี่ <laughs> เครื่องเครื่องไม่กี่ตังค์จะไปเทียบกล้องตัวเป็นแสนมันไม่ได้เออนะแต่ว่ามันก็พอให้คุณปรับได้ในระดับหนึ่งอ่ามันจะมันจะมีอะไรให้เราปรับบ้างในในโหมดฟังก์ชันมือโปรเออนะแบบ professional เนี่ยนะและที่สำคัญเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรกับคุณในฐานะที่คุณไม่ได้เป็นมือโปรซะหน่อยหนึ่งอ่าอันนี้ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์กับตัวคุณในบางจังหวะเวลานะ <laughs> ในบางจังหวะเวลาเช่น เอ่อ ผมเคยถ่ายถ่ายถ่ายของอ่ะเออผมผมอยากจะถ่ายไอ้ของที่มันเล็กๆเออเช่นเออถ่ายแมงวันเออซากแมงวันซากแมงมุมซากมดอะไรเงี้ยซึ่ง บางทีเราถ่ายแล้วเราก็อยากจะเห็นให้มันชัดๆเห็นขาเห็นหนวดเห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ กล้องแบบธรรมดาที่มันถ่ายออโต้อะมันมันโฟกัสไม่ได้อย่างที่เราอยากให้ให้มันโฟกัสเข้าใจไหมเออ มัน เราปรับโฟกัสเราล็อกโฟกัสมันไม่ได้เอาง่ายๆเออเราล็อกโฟกัสมันไม่ได้ว่าเอาตรงเนี้ยชัดที่สุดเราถ่ายอะไรเงี้ยเออเพราะมันมันไม่รู้ว่ามัน คือกล้องบางทีมันก็คิดว่าเราจะถ่ายสิ่งที่ไกลแต่เราอยากจะถ่ายสิ่งที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะมันทำไม่ได้เออเพราะฉะนั้นในโหมดมือโปรจะช่วยให้คุณทำสิ่งเหล่านี้ได้เออนั่นแหละคือความหมายอ่ะมาเราไปดูกันตั้งค่าเรื่องแบบมือโปรในกล้องกันมาเข้ามาในกล้องแล้วจากนั้นเราก็ลูด เมนูตรงนี้ไปทาง ขวามือให้สุดโดยปัดนิ้วไปทางซ้ายมือโอเคไหมรืดเดียวเลยนะพี่นะอ่าแล้วคุณก็จะเห็นคำว่าโปรเอออันเนี้ยเวลากดลงไปเนี่ยเขาก็จะมีโหมดฟังก์ชันให้คุณเรื่องรูรับทรงรูรับแสง ไอ เอส โอ เอส อะไรเนี่ยนะมันก็มี blah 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 ลองเล่นดูก็ได้มันจะไม่ได้ยากเย็นอะไรเนี่ยอ่ะ การชดเชยของแสงอ่าปรับมืดปรับสว่างอะไรเงี้ยปรับไปปรับมาชักมั่วแล้วก็ทำให้มันเป็น auto อ๋อก็ลงไปเหลือศูนย์ตอนแรกมันอยู่ศูนย์นี่เนาะอ๋ออะไรเงี้ยอ่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็จะมีแบบ ไอ เอส โอ อัตโนมัติเออเราไม่อยากอัตโนมัติเราอยากให้มันปรับเราก็มันมาเลือกได้อ่าเราจะเอาแบบไหนล่ะอืม ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ <laughs> แต่อยากกลับไปเหมือนเดิมก็ไปกด auto เออตัว A เนี่ยนะพี่นะ auto เออให้มันเหมือนเดิมพี่เออแล้วก็จะมีเรื่องเอ่ออะไรเนี่ยนะอืมความเร็วของชัตเตอร์เออ เอ่อถ้าเรียนเรื่องกล้องก็จะเข้าใจเรื่องความเร็วชัตเตอร์นะพี่นะเร็วช้าอะไรต่างกันมันก็จะมีผลต่อภาพต่างกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็จะมีเรื่อง ไหนดูซิสมดุลของแสงสีขาวอะไรเงี้ยก็จะมีเรื่อง ถ่ายถ่ายใต้แสงนีออนถ่ายอาทิตย์แต่มีเมฆบังมีแสงแดดต้มเย็นอะไรเงี้ยอ่าก็จะมีให้คุณเลือกคุณก็เลือกเลือกเลือกได้มันก็จะแบบสีมันสีของภาพมันก็จะต่างออกไปต่อไปอะไรเงี้ยเออ เออคนละสีเลยกับสิ่งที่ควรจะเป็นนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นโอเคไหมอ่าแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือเรื่องโฟกัส อ่าคุณก็สามารถมาปรับได้อ่าคุณก็จะเอาโฟกัสขนาดไหนคุณก็ลูดเอาถ้าจะให้กลับไป auto เหมือนเดิมก็ตรงนี้ auto โอเคไหมอ่ามันก็จะมีแบบ เอ่อในระยะเออเราไอไอรูปภูเขาก็คือถ่ายของที่มันอยู่ระยะไกลๆอ่ะเออโฟกัสของที่อยู่ไกลๆของไกลชัดแต่ของใกล้มันจะไม่ชัดเออยิ่ง อ่าเราของของใกล้ชัดเดี๋ยวปรับไปปรับมาเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวงงเอาลงมาสิพี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคอ่าอย่างเงี้ยเราเราต้องการของใกล้ๆ เอ่อถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆมากๆมันก็จะรู้สึกมันเบลอโอเคไหมเราก็ต้องเอาขยับเข้าไปอยู่ใกล้ๆอ่าเช่นเราจะไปถ่าย ใบไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยอ่า <laughs> เราเลื่อนโฟกัสต่ำสุดเลยอะไรเงี้ยนะเพต่ำสุดสิไม่ใช่ auto โอเค อ่าเราเลื่อนโฟกัสต่ำสุดมันก็จะสามารถถ่ายสิ่งที่อยู่ ใกล้ๆแบบนี่เอามือถือลงไปจ่ออยู่กับหญ้าเลยแล้วกดถ่ายเนี่ยนะอ่าคุณก็จะได้ภาพแบบ อ่าด้านข้างมันก็จะถ้าไม่อยู่ฟันไม่ไม่อยู่ในโฟกัสมันก็จะเบลอๆเนาะไอ้ที่มันอยู่ในโฟกัสมันก็จะชัดนี่เวลาขยายดูก็จะ โอ้ เห็นเป็นเส้นเส้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยก็เป็น สิ่งที่ อาจจะมีประโยชน์กับคุณเออหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ บางทีคุณเคยไหมล่ะแบบถ่ายแล้ว เออไม่ได้ไม่ได้อยากให้วิวชัดอยากให้หน้าคนชัดอะไรเงี้ยเออหรือไม่ก็อยากให้ไม่อยากให้หน้าคนชัดแต่อยากให้วิวชัดอันอันนี้คุณสามารถมาเลือกในการปรับโฟกัสตรงนี้ได้อ่าอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจควรจะรู้เอาไว้ว่ามีนะพี่เขามีไว้ปรับในเครื่อง vivo เอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ